เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือแก่นกลางที่ค้ำจุนความเชื่อของชาวมุสลิมทั่วโลกคำตอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าอีมาน หรือก็คือหลักศรัทธา 6 ประการ ซึ่งในวันนี้เราจะมาสำรวจเสาหลักเหล่านี้กันครับ เพราะนี่คือรากฐานที่ก่อร่างสร้างมุมมองต่อโลกทั้งใบของชาวมุสลิมเลย ใช่แหละครับคำถามนี้แหละ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน แล้วเสาหลักทั้ง 6 ประการที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ละข้อสำคัญยังไง แล้วมันประกอบกันขึ้นมาเป็นภาพใหญ่ของความเชื่อในศาสนาอิสลามได้ยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลย มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ ซึ่งก็คือรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเลย การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ครับ คำว่าอีหม่านเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การยอมรับเฉยๆนะ แต่มันคือความเชื่อที่แบบแน่วแน่สุดๆ ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้เลย เป็นความเชื่อมั่นอย่างปราศจากข้อสงสัยว่าอัลลอฮ์ทรงมีอยู่จริง และเป็นเพราะผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นครับ แล้วพระเจ้าในอิสลามมีคุณลักษณะยังไงบ้าง หลักๆเลยนะครับ ก็คือแนวคิดที่เรียกว่าเตาฮีดหรือความเป็นเอกะ พูดง่ายๆก็คือ พระเจ้ามีองค์เดียวเท่านั้นครับ ไม่มีภาคี ไม่มีใครมาเทียบเท่าได้เลย แล้วก็พระองค์ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของอะไรทั้งนั้นที่เราเคยเห็น คือไม่ได้ถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ทางกายภาพใด ๆ ทั้งสิ้น มีโองการหนึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานที่สรุปเรื่องนี้ได้แบบชัดเจนและทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือ ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ คือมันเป็นการย้ำเลยว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ โอเคครับ พอเรามีรากฐานที่มั่นคงแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วพระเจ้าจะสื่อสารกับมนุษย์ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือที่มาของเสาหลักอีก 3 ต้นถัดไป ที่เป็นเหมือนกับสื่อกลางแห่งทางนำจากพระองค์ เสาหลักต้นที่2นะครับ คือการศรัทธาในมลาอิกะ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อเทวทูตหรือ angel นั่นแหละครับ ในอิสลามเนี่ยเชื่อว่ามาลาอิกะถูกสร้างจากรัศมีนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งของพระเจ้าเป๊ะๆเลย ไม่มีนอกลู่นอกทาง อย่างในตารางนี้ก็จะเห็นตัวอย่างองค์สำคัญสำคัญ อย่างท่านจิบริลที่นำคำสอนมาให้ หรือท่านอิสราเอลที่ทำหน้าที่รับวิญญาณ คือเป็นเหมือนกลไกที่ทำให้จักรวาลนี้ดำเนินไปได้นั่นเองครับ ต่อมา หลักที่ 3 ครับ นอกจากจะมีผู้ส่งสารที่เป็นมาลาอิกาแล้ว ก็ต้องมีสารด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็คือการศรัทธาในคัมภีร์ต่างๆ ที่พระเจ้าประทานลงมา เป็นเหมือนคู่มือการใช้ชีวิตให้กับมนุษย์ และคัมภีร์เล่มที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออัลกุรอานครับ ซึ่งชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นวิวรณ์ฉบับสุดท้ายที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว และยังคงใช้เป็นแนวทางได้จนถึงวันสิ้นโลกเลย ทีนี้นอกจากสื่อกลางที่เป็นมาลาอิกาและคัมภีร์แล้ว พระเจ้ายังเลือกมนุษย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ให้มาทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำซึ่งก็คือหลักศรัทธาข้อที่ 4 การศรัทธาในบรรดาศาสนทูต หรือรอซูลครับ ความน่าสนใจก็คือ มันเป็นเหมือนสายธารที่ต่อเนื่องกันมาตลอด ตั้งแต่ศาสนทูตในยุคแรกๆ จนมาถึงบทสรุปสุดท้ายที่ท่านศาสดามูฮัมหมัด ซึ่งถือเป็นตราประทับแห่งศาสดา คือไม่มีใครมาหลังจากนี้อีกแล้ว เป็นการปิดท้ายภารกิจการนำทางผ่านมนุษย์อย่างสมบูรณ์ค่ะ เอาละครับ เราเดินทางมาถึง2เสาหลักสุดท้ายกันแล้ว ซึ่ง2ข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับภาพที่ใหญ่ขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของชะตาชีวิต ความรับผิดชอบ และบทสรุปสุดท้ายของพวกเราทุกคนครับ หลักที่ 5 คือการศรัทธาในวันสุดท้ายหรือวันสิ้นโลกครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ มันจะฉายภาพให้เห็นเลยว่า หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่ในหลุมฝังศพ การฟื้นคืนชีพไปจนถึงการตัดสินครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญของความเชื่อข้อนี้เลยก็คือ มันทำให้ชาวมุสลิมตระหนักอยู่เสมอว่า ทุกการกระทำของเราในโลกนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันมีผลตามมานะ และเราต้องรับผิดชอบกับมัน และแล้วก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ คือการศรัทธาในกอดาร์หรือกฎสภาวะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ มันคือความสมดุลระหว่างสองสิ่ง คือ 1. มนุษย์เราเนี่ยมีเจตจำนงเสรีนะ เราเลือกได้ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว เราต้องพยายามเต็มที่ อันนี้คือส่วนของความรับผิดชอบของเรา แต่ในขณะเดียวกัน ผลลัพธ์สุดท้ายที่ออกมาเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม มันอยู่ในแผนการและความรอบรู้ของพระเจ้าอยู่แล้ว มันเลยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างการลงมือทำด้วยตัวเอง กับการวางใจในพระเจ้าไปพร้อม ๆ กัน พอเราเอาทั้ง 6 เสาหลักนี้มาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ภาพใหญ่เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่ความเชื่อแยกๆกันเป็นข้อๆนะครับ แต่มันคือกรอบความคิดที่เชื่อมโยงกันหมดเลย มันให้คำตอบกับคำถามใหญ่ ๆ ของชีวิต และก่อร่างสร้างเป็นโลกทัศน์ของอิสลามขึ้นมา เรามาทบทวนภาพรวมทั้งหมดกันเร็วๆ อีกสักรอบนะครับ 1. ศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว 2. มาลาอิกะฮ์ 3. คัมภีร์ 4. บรรดาศาสนทูต 5. วันแห่งการตัดสิน และ 6. กฎสภาวะของพระเจ้า จะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันร้อยเรียงกันเป็นเรื่องเดียวเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของสรรพสิ่ง ไปจนถึงปลายทางสุดท้ายของชีวิต และสุดท้ายนะคะ ผมอยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่อาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบทันที แต่เอาไว้ให้เราได้ลองไปคิดตามกันดูว่า การที่มีกรอบความเชื่อที่มันชัดเจน และครอบคลุมทุกมิติของชีวิตแบบนี้ มันจะส่งผลต่อการมองโลก การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน และการใช้ชีวิตของผู้คนได้อย่างไรบ้าง